สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาทำเมนูไข่เจียวกะเพราหมูสับสูตรครัวสนาม บอกเลยว่าเป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายแล้วก็มีความอร่อยมากๆ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาซอยกระเทียมกันให้ละเอียดเลยครับ กระเทียมจีน 5 กีบ และตามด้วยพริกจินดาแดงเขียว 7 เม็ดซอยให้ละเอียดเลยครับ ซอยพริกกระเทียมเสร็จแล้วนะครับ ไปทำขั้นตอนการปรุงไข่กันเลยครับ ไข่ไก่ 5 ฟองนำพริกกระเทียมของเรานะครับ ที่เราซอยไว้นะครับ มาใส่ลงไปเลยครับ และตามด้วยหมูสับ 50 กรัม ใส่ลงไปเลยครับ ผงปรุงรสเศษ1ส่วน4ช้อนชา น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตีไข่เข้ากันนะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยครับเพื่อนๆ เมื่อเราตีไข่เข้ากันนะครับ ตามด้วยแป้งทอดกรอบ 1 ช้อนโต๊ะ ให้ผสมกับน้ำเย็นจัดนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันเลยครับ คนแป้งทอดกรอบเข้ากันดีนะครับ ใส่ลงไปในไข่ของเราเลยครับ แล้วก็ให้เราใส่ใบกะเพราลงไป 2 กำมือนะครับ หรือตามชอบได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราคนไข่เข้ากันนะครับ คนเข้ากันดีนะครับ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนการทอดไข่เจียวกะเพราหมูสับกันเลยครับ เราจะทอดไข่ของเราด้วยไฟกลางนะครับเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้นะครับรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วก็ให้เราใส่ไข่ลงไปทอดได้เลยนะครับ น้ำมันของเราก็ร้อนแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับให้เราใส่ไข่ของเราลงไปทอดเลยครับ เราจะทอดไข่เจียวกะเพราหมูสับของเราให้สุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้เรารอฝั่งหนึ่งให้สุกก่อนนะครับ แล้วก็ให้เราพลิกด้านนะครับพลิกไปพลิกมาจนเขาสุกทั้งสองด้านนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยครับ เดี๋ยวเราทอดไข่ของเราให้เสร็จเลยครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูไข่เจียวกะเพราหมูสับสูตรครัวสนามสีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ เมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูกับข้าวบ้านๆที่ทำง่ายนะครับ ก็จะมีความกรอบอร่อยมากๆเลยนะครับ เมนูนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ เป็นเมนูกับข้าวยามเช้ายามเย็นได้เลยนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายสร้างอาชีพก็ได้นะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้